สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยกำลังเป็นสาหร่ายที่มีความนิยม แล้วก็การเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างไว สามารถกักเก็บสารอาหารแร่ธาตุต่างๆจากในน้ำเนี่ยไว้ในตัวได้ค่อนข้างมาก ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพไฟเบอร์สารอาหารวิตามินอะไรพวกนี้ ที่ตอนแรกเนี่ยเราก็ทำเหมือนทั่วๆไปเลยก็คือเราก็ปลูกแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ขายสด แล้วก็เจอปัญหาเพราะสาหร่ายค่อนข้างเซนซิทีฟกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ก็เลยมองว่าในระยะยาวเนี่ยเราไม่น่าจะอยู่รอดกับการทำสาหร่ายสดเพียงอย่างเดียวได้เราก็จะมาทำเป็นแบบตัวบรรจุขวด สาหร่ายพวงองุ่นก็คือสาหร่ายน้ำทะเลที่อยู่ตามภูมิภาคที่มีเขตร้อนอยู่แล้ว ด้วยความที่มันมีลักษณะเป็นพวงๆไม่เล็กๆคล้ายๆพวงองุ่นเขาก็เลยเรียกว่าสาหร่ายพวงองุ่นเพชรบุรีเนี่ยบริเวณที่เราอยู่เนี่ยมีความสะอาดของทะเลที่ดี แล้วก็มีแต่ป่าชายเลนค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับก็เลยเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของความปลอดภัยจากโลหะหนักจากสารเคมีต่างๆการปนเปื้อนพวกนี้ค่อนข้างที่จะน้อย กระบวนการเลี้ยงสาหร่ายของเรานะครับเราได้รับการรองรับมาตรฐานของกรมประมงว่าเป็นฟาร์มอินทรีย์เราใช้วิธีการแขวนแบบกระชังใช่ไหมครับเราก็จะได้รู้ว่าสภาพแต่ละกระชังที่เราแขวนลงไปเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างเราก็จะติดตามได้ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็การทำความสะอาดก็จะทำความสะอาดได้ดีกว่า สำหรับวิธีการทำสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยหลักการเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการดองที่เราดองเก็บไว้ทานนานๆอะไรเนี่ยแต่ทีเนี้ยเรามีโจทย์ที่ยากกว่าเพราะสาหร่ายมันเป็นสีเขียวพอสาหร่ายมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสีสันทีเนี้ยโจทย์ของเราก็เลยมองว่าเราทำไงให้สีมันยังยังเขียวอยู่ได้นานที่สุดแล้วก็มีการพาสเจอไรซ์ฆ่าเชื้อเพื่อเพื่อทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นเราได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะครับจากคณะอาจารย์จากหลายๆสถาบันนะครับเราใช้เวลาประมาณสี่ปีในการพัฒนาตัวบรรจุขวดของเราขึ้นมา มันตอบโจทย์และเก็บได้นานขึ้นขนส่งได้ง่าย สาหร่ายพวงองุ่นแบบสดนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยจากกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งกิโลเราทำได้ประมาณสิบขวดใช่ไหมครับ ก็เท่ากับว่าของเราเนี่ยโลละ หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่มประมาณได้สิบเท่าได้ ในส่วนของแหล่งเรียนรู้เนี่ยก็จะมีทั้งกลุ่มของนักท่องเที่ยวเกษตรกรผู้เลี้ยงเราก็เปิดรับครับทั้งเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจหรือกลุ่มชุมชนหรือหรือแม้แต่เป็นตัวบุคคลเองเพราะว่าเราก็มองว่าการที่คนได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสาหร่ายพวกนี้มากๆผมว่ามันเพิ่มศักยภาพเพิ่มความเข้มแข็งให้กับการทำธุรกิจนั้นๆให้ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นได้แล้วก็เพิ่มความเข้มแข็งในการจัดยืนกับกับสิ่งที่ทำได้ได้ดีขึ้นนะ